มาค่ะ มาดึกแต่ก็มานะเพื่อนๆคะวันนี้ก็ <coughs> นะคะ มาไลฟ์สดกันนะคะ มาตามนัดนะคะกับผู้หญิงคันปาก ก็คันปากจริง <laughs> ใครที่เข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยดิฉันแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ตั้งใจ ว่าวันนี้ยังไงจะต้องไลฟ์สดให้ได้ ต่อให้มาดึกกว่านี้ก็คงจะต้องไลฟ์ก็ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้นอนก็รบกวนนะช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เมื่อเช้าก็มีเหตุที่ดิฉันอยากจะบอกว่า นะคะ อยากจะร้องไห้เลยทีเดียว ประเด็นก็คือนะคะผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะนะคะก็ได้ ยิงตัวเองตายอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกว่า ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทั้งๆที่ จริงๆแล้วเนี่ยก็ได้เคยใช้อาวุธปืนนะคะยิงตัวเองมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะคะในศาลด้วย หลังจากนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ คือหลังจากนั้นมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ ตัวท่านผู้พิพากษาเนี่ยนะคะได้รับการปกป้องคุ้มครอง นะคะแล้วก็มันควรจะมีการ ถามถึงสาเหตุถามไถ่กันบ้างนะคะว่าการที่ทำกันอย่างนี้ มี สาเหตุอะไรและผู้ที่ถูกพาดพิงเอ่ยถึงควรที่จะเป็นคนที่ถูก สอบสวน ไม่ใช่ท่านผู้พิพากษา แต่ปรากฏว่านะคะจากแถลงการจากจดหมายที่คือตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นเพื่อนของท่านผู้พิพากษาด้วยนะคะใน Facebook เนี่ยก็ตอนเช้ายังคุยกันอยู่เลย เพราะว่าเห็นท่านโพสอะไรแปลกๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะถึงมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจท่านเสมอแล้วก็ในช่วงตอนที่มันเกิดเหตุครั้งแรกดิฉันเคยบอกแล้วว่าต่อไปนี้สิ่งที่ต้องทำคือต้องดูแลและปกป้องท่านผู้พิพากษาเพราะดิฉันบอกว่าชีวิตท่านนั้นอยู่ในอันตรายทีเดียว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนนะคะที่จะต้องการ ที่อาจจะต้องเสียผลประโยชน์ที่อาจจะต้อง ถูกเปิดโปงจาก กรณีที่ ทำให้เกิดเหตุครั้งนี้ขึ้นนะพูดง่ายๆ เพื่อนๆคะประเทศเรา นับตั้งแต่มีคอสอชอเข้ามา ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด มีทหารและตำรวจ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยฆ่าตัวตายเยอะมากนะคะ ในช่วงตอนอุทยานราชภัฏเนี่ยก็มีทหารหลายคนมีทั้งผูกคอตายมีตำรวจผูกคอตายกับรั้วบ้านตัวเอง อ่าแล้วก็มี ในทหารหลายคนติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็มีการฆ่าตัวตายแบบแปลกๆนะฮะส่วนหลังจากนั้นมาก็พอบอกว่าจะมีการปฏิรูปตำรวจ ตำรวจก็ยิงตัวตายรายวันเกิดจากเครียดเกิดจากหนี้สินเกิดจากการที่ผู้บังคับบัญชาไม่ได้ให้ความเป็นธรรมหลายคนก็มีโอกาสแม้จะพูด หลายคนไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดว่าทำไมเขาต้องยิงตัวตายทำไมต้องฆ่าตัวตายทั้งทั้งที่ คนที่มีอาชีพเหล่านี้แม้ว่าจะมีหนี้มีหนี้มีสินแต่โอกาสจะใช้หนี้สินมันก็เยอะเพราะว่ามีงานทำนะคะแล้วตำรวจก็ยังมีสวัสดิการมีเงินกู้มีอะไรนู่นนี่นั่นก็มีโอกาสมากกว่าชาวบ้านธรรมดาแต่ทำไมตัดสินใจ แบบนี้นะคะเกิดจากความเครียด คนทำงานอาชีพนี้เครียดค่ะเพราะไหนจะถูกกดดันจากเจ้านายจากต้นสังกัด แล้วก็ยังต้องไปเจอกับประชาชนซึ่งทุกวันนี้ก็รู้มากกันเหลือเกิน ประมาณถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปทำอะไรโดยที่บุ่มบามเข้าไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนกระแสตีกลับนะฮะ และอาจจะมีความผิดด้วยเพราะว่าประชาชนเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายคลิปเห็นไหมแอบถ่ายคลิปใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยนะจะไป แอบจับเขาแล้วเรียกเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น หลายคนก็คงจะ ได้เห็นข่าว ทีนี้ฉันบอกว่า แต่เราแทบไม่เคยเห็นคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองแบบนี้นะคะเพราะอะไร เพราะว่าในกระบวนการยุติธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ชี้นิ้วเป็นผู้ที่ ชี้เป็นชี้ตายให้กับคนอื่น ท่านเป็นคนที่จะชี้ว่าท่านคนไหนควรจะได้รับความเป็นธรรมถูกไหมฮะ แต่ในเมื่อคนที่ เขาเรียกอะไรนะ ในเมื่อคนที่ จะต้องหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับคนอื่น แต่ในเมื่อตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม นะอะไรจะเกิดขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือหลังจากที่รักษาตัวหายแล้ว นะคะท่านผู้พิพากษาก็ถูกตั้งกรรมการสอบ คนที่ตัดสินใจยิงตัวเองก็ถูกกล่าวหาว่าจัดฉาก ดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นคนที่กล่าวหาว่าท่านผู้พิพากษาเนี่ย จัดฉากยิงตัวเองก็คือเอปรินาไกรคุป วันนี้มึงออกมา รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองพูดไหม ใครก็ตามที่ ชีวิตคนมันมีค่านะคะ ดิฉันบอกว่ามึงอยากจัดฉากมึงอยากดังมึงก็ลองทำบ้างนะอีเอ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดมึงเป็นสส นะคะ คนที่ เป็นอย่างเนี้ยก็เขาไม่ใช่ผู้ต้องหาไม่ใช่โจรนะคะที่จะยิงตัวตายหนีคดีหรืออะไรแต่เขาคือผู้พิพากษาซึ่ง ก็คงจะอ่านข่าวกันมาแล้วนะคะว่าท่านผู้พิพากษานั้นได้ทำการตัดสินคดีอะไร ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความมั่นคง แล้ว ก็ถูกกดดันให้ ตัดสินหรือยัดข้อหาหรืออะไรซึ่งเมื่อฉันเห็นว่ามันไม่สมควรไม่ถูกต้อง นะคะก็ก็ไม่ทำ แล้วดิฉันเชื่อว่าเมื่อท่านไม่ทำสิ่งที่ท่านตระหนักดีก็คือมันจะต้องย้อนกลับมาที่ตัวท่าน ดังนั้นก็ต้องทำการป้องกันหรือหาเกราะที่จะป้องกันตัวเองแต่กลับกลายเป็นถูกมองว่า ในตอนนั้นดิฉันจำได้ว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยกำลังดัง แล้วมีคนไปยัดเยียดว่าผู้พิพากษาเนี่ยฝักใฝ่การเมืองคือชอบพรรคอนาคตใหม่ ด้วยเหตุผลแค่นี้คุณก็ ลืมหมดเลยฮะว่า ทำไมเขาถึงได้ยิงตัวเอง คือถ้าเกิดว่าไปชอบพรรคการเมืองที่คุณเกลียด คนคนนั้นจะเป็นจะตายยังไงก็เรื่องของมันเหรอคะอันนี้คือคนคนไทยจะคิดอย่างนี้มาถูกต้องไหมล่ะคะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนอย่างนี้คนระดับนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะ หาความเขาเรียกถ้าคนขนาดระดับนี้เป็นถึงผู้พิพากษา ด้วยหน้าที่การงานของท่านขนาดนี้ท่านยังไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้จนในที่สุดนะคะต้อง อะไรนะฮะดีกว่าให้ใคร มามาทำร้ายดังนั้นท่าน คิดที่จะทำร้ายตัวเอง คือทำร้ายตัวเองดีกว่าที่จะให้ใครมาทำ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนะคะหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีกระแสมากมายนะคะ ดิฉันบอกว่าคนที่ยังคิดอะไรแบบด้านลบหรือคิดอะไรแบบอย่างนี้ต้องเลิกคิดแล้วนะคะ เพราะคนเราที่สุดของคนเราทุกคนก็คือความตาย นะคะ ที่สุดของคนทุกคนเลยคือความตายค่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ย ตายเพียงแค่ เเขาเรียกอะไรนะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ถ้าจะเรียกร้องความสนใจไม่ต้องใช้ชีวิตตัวเองค่ะมันมีวิธีการทำเยอะแยะมากมาย นะคะแต่การที่ใครที่ใช้ชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน ในวันนี้ทำไมถึงถูกมองแบบนั้นดิฉันไม่เข้าใจคนที่บอกว่าคนไทยเนี่ยนะคะนับถือพุทธกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่พวกคุณคิดเนี่ยมันไม่ได้มีความเมตตาปราณีอยู่ในความคิดของพวกคุณเลย นับตั้งแต่สืบนาคเสถียรนะคะซึ่ง ต้องใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะได้ดัง เสียงปืนของสืบนาคเสถียรในวันนั้นนะคะดังจนกระทั่งได้มีการขึ้นมา อนุรักษ์ป่า แล้ววันนี้ดิฉันถามว่าผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะคะ เขียนได้อะไร นะคะก็ได้ป่าแหว่ง ที่ที่ป่าไปสร้างบ้านให้ผู้พิพากษา นะคะสืบนาคเสถียรได้อะไรนะคะมีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อที่จะทำเหมืองเพื่อที่จะทำอะไรต่ออะไรซึ่งแม้กระทั่งสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ก็ยังต้องเฉือนไปให้นายทุนเพื่อที่จะทำ เห็นไหมคะทำนู่นนี่นั่น ซึ่งมันควรจะถูกคัดค้านมันควรจะถูกต่อต้าน นะคะพวกคุณสามารถที่จะต่อต้านโครงการดีๆที่จะให้กับประชาชนเช่นกรณีบริหารจัดการน้ำ แต่ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ หลายๆอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นะคะการที่จะบอกว่าถ้า ข้อตกลงใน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 การเสียค่าโง่เหมืองทองอัคราก็คือ ยื่นข้อเสนอให้มีสัมปทานเพิ่มขึ้นหรือให้คุณเรียกร้องมาแผ่นดินนี้มีอะไรที่คุณอยากจะได้เดี๋ยวจะเฉือนให้ เขาทำได้นะคะ แล้วคนไทยจะรู้จะรู้ไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่บอก เพื่อปกปิดความความความ สิ่งที่เขาทำ แล้ววันนี้นะคะ การรับมือกับ ไวรัส โควิด สิบเก้า เราทำกันได้ขนาดไหนคะ ก็ขนาดที่เรียกว่าในที่สุดเนี่ยจะต้องทำการเปิดขอบริจาค ในขณะที่คุณบอกว่าคุณกำลังจะแจกเงินนะคะให้กับ ผู้ที่อยู่ในเครือข่าย หรือผู้ที่อยู่ในระบบของคุณเนี่ยนะคะ หนึ่งถึงสองพันคนละนะคะ แจกไปประมาณสองเดือนถามว่าประมาณสองเดือนที่คุณแจกลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะมันจะทำให้เกิดการลงทุนไหม อ่ามันจะทำให้พันพันหนึ่งหรือสองพันที่คุณจ่ายเข้าไปเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปทำทุนเพื่อที่จะต่อยอดเลี้ยงชีวิตของเขาต่อไปได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นแล้วมันได้ผลเป็นแบบนั้นดิฉันก็จะไม่คัดค้านค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันไม่ใช่ ในวันที่คุณแจกเขา หนึ่งพัน บาทนั้นนะคะ